สวัสดีครับ ผมก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ ครับวันนี้เราต้อนรับ Nissan N17 ครับ Almera ครับ เพื่อนที่แสนดีครับ เดี๋ยวติดตั้งชุดอะไรครับ อดใจรอครับสักครู่เดียว โอเคครับ ตอนนี้ทีมงานช่างนะครับทำการเปลี่ยนจอ Android นะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับ แรม 4 ROM 64 ครับ ใน Nissan Almera ครับ เพื่อนที่แสนดีครับ สักครู่เดียวครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Nissan เพื่อนที่แสนดีนะครับ N17 Almera นะครับ วันนี้มาติดตั้งในส่วนของจอ Android นะครับ มาพร้อมกับหน้ากากเข้ารูปคอนโซลสวยงามครับท่านผู้ชมครับ เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้จะเป็นแรม 4 นะครับ ROM 64 นะครับ ก็ลื่นแรงเร็วพอสมควรนะครับ ลูกค้าบอกว่าแค่ต้องการGoogle Map นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ ใช้คำสั่งเสียงได้เลยครับ SpecialListCaraudio นะครับ โอเค ยังไม่พอนะครับ ในส่วนของ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์ครับ The Voice Thailand สามารถใช้คำสั่งเสียงได้เลยครับท่านผู้ชมครับ
เนสกาแฟ Blend and Brew Rich Aroma จากกาแฟคั่วบด2 สาย
ดังเบาที่พวงมาลัยได้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ
กลมกล่อม The Voice Presented by Samsung Galaxy Note 9 และ The Face Shop สนับสนุนโดย
เปิดเพลินทุกการเดินทางครับ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
ยังไม่พอนะครับ split screen ครับ แบ่งได้2หน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามีหัน
ฝนตกรถติดครับ ไม่เบื่ออีกต่อไปแล้วครับ
ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียว
โอเคครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนต่อไปครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ Google Play Store นะครับ ให้ลูกค้าลงบัญชีรายชื่อเข้าไปนะครับ ยังไม่พอครับก็ Netflix นะครับ ภาพยนตร์ครับ นี่ครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ติดต่อผมได้นะครับก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ